เงาเล่าเรื่อง เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า เจ้าสาวปริศนา สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าเก่ง เป็นหนุ่มออฟฟิศวัย 32 ปี เรื่องราวได้เริ่มขึ้นเมื่อ ผมได้รับการ์ดเชิญจากต้น เพื่อนสนิทที่เรียนมหาลัยเดียวกัน ให้มาร่วมงานแต่งงานที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดใกล้เคียง ตอนที่ได้รับการ์ดเชิญมา ผมก็รู้สึกยินดีกับเพื่อนมาก เมื่อวันงานมาถึง ผมก็ได้เดินทางไปที่จัดงาน และพอมาถึง โรงแรมที่ผมเห็นนั้น ดูเงียบและเก่า ต่างจากที่ผมคิด แต่ผมก็ไม่ใส่ใจอะไรมาก พอเดินเข้าไปข้างใน ก็พบกับพนักงานต้อนรับที่มายืนให้บริการ พอเข้ามาข้างในงาน ผมก็เจอกับเพื่อนๆ ที่เคยเรียนด้วยกันหลายคน บรรยากาศสนุกสนานเป็นกันเอง แต่ขณะที่ผมเดินไปหยิบน้ำในช่วงรอเปิดงาน ผมก็เห็นหญิงสาว ในชุดเจ้าสาวยืนอยู่ริมประตูห้องจัดเลี้ยง แวบแรก ผมนึกว่าเจ้าสาวของเพื่อนเดินผิดทาง แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกก็คือ ใบหน้าของเธอไม่มีรอยยิ้ม ดวงตาเศร้าหมอง และอีกอย่างที่ทำให้ผมกลัวแปลกๆ คือไม่มีใครรอบตัวหันไปมอง หรือสนใจเธอเลย เหมือนกับมองไม่เห็นเธอ พอเป็นแบบนั้น ผมก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจ และหันไปคุยกับเพื่อนคนอื่นๆ หลังจากนั้น พิธีก็ได้เริ่มขึ้น และผมก็ได้ขึ้นไปอวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว และผมก็ต้องตกใจอีกครั้ง เพราะเจ้าสาวของเพื่อนนั้น หน้าตาต่างจากคนที่ผมเห็นเลย ผมหยุดชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนที่เพื่อนจะถามว่า มีอะไรหรือเปล่า ผมจึงได้สติและบอกมันว่า ผมไม่เป็นไร และอวยพรให้ทั้งคู่ หลังจากที่พิธีอะไรเสร็จ ผมก็ได้ดื่มสังสรรค์กับเพื่อนๆไป พองานจบ เพื่อนที่เป็นเจ้าบ่าว ก็ได้เดินมาบอกกับแขกทุกคนว่า สามารถพักที่โรงแรมได้เลย เขาได้จองทั้งโรงแรมในคืนนี้แล้ว พอผมและเพื่อนๆที่นั่งดื่มด้วยกัน ได้ยินแบบนั้น ก็พากันส่งเสียงดีใจ และกินกันต่อจนเมา ผมได้ขอตัวขึ้นมานอนก่อน เพราะรู้สึกเมามากแล้ว ผมเดินมาหยุดที่หน้าห้องห้องหนึ่ง และดึงกุญแจที่เสียบไว้เปิดประตู แล้วเข้าห้องมา เพื่อนผมมันบอกว่า ทุกห้องจะมีกุญแจเสียบไว้หน้าห้อง ถ้าจะพัก ก็ให้ดึงกุญแจออกมา และเข้าพักได้เลย พอผมเข้ามาในห้อง ก็ล็อกประตู กระโดดขึ้นเตียง และหลับไป หลังจากที่นอนหลับไป ไม่รู้ว่าตอนนั้นเวลาเท่าไหร่ จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงร้องไห้ฟูมฟายดังขึ้นข้างๆผม ตอนนั้นผมนอนท่าคว่ำหน้า และหันหน้าไปทางขวา แต่เสียงที่ได้ยินนั้น ดังขึ้นที่ด้านซ้ายของผม ตรงที่ว่างของเตียง พอผมค่อยๆหันไป และหรี่ตาดูนั้น หัวใจผมก็เต้นรัว เจ้าของเสียงที่อยู่ข้างๆผมนั้น คือหญิงในชุดเจ้าสาว ที่ผมเห็นในตอนแรก เธอนอนร้องไห้ที่ข้างผม ถึงจะเห็นเธอแค่เพียงแป๊บเดียว ผมก็รู้ได้เลย ว่าเธอไม่ใช่คน เพราะผมจำได้ว่าล็อกห้องไปอย่างดี ไม่มีทางที่ใครจะเปิดเข้ามาได้แน่ และอีกอย่าง ดวงตาของเธอนั้น มันแดงมากจนผิดปกติ พอผมเห็นแบบนั้น ผมก็แกล้งนอนหลับไป แต่ก็มีเสียงกระซิบที่ข้างหู และลมเย็นๆคล้ายคนเป่า ก่อนจะมีเสียงพูดว่า กูรู้นะ ว่ามึงตื่นแล้ว มึงเห็นกูสินะ พอพูดจบ ก็มีเสียงหัวเราะยานยานดังขึ้น ผมในตอนนั้นไม่รู้จะทำอะไรเลย จะลุกก็กลัวจะเห็นมากกว่านี้ จะแกล้งนอน สิ่งที่อยู่ข้างๆก็รู้ว่าผมตื่นแล้ว แต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น และมีเสียงถามว่าจะรับกาแฟไหมครับ พอได้ยินอย่างนั้น ผมรีบลุกขึ้นไป และไปเปิดประตูทันที แล้วก็เจอกับน้องพนักงานคนหนึ่ง เขาเข็นรถมาเพื่อบริการกาแฟให้แขกในตอนเช้า ผมพูดขอบคุณน้องคนนั้นไป และรีบวิ่งออกไปจากโรงแรม และกลับบ้านในทันที พอกลับมาถึงที่บ้าน ผมก็รีบไปหยิบพระมาห้อยคอทันที และนำผ้ายันไปติดไว้ที่ประตู หลังจากที่ผมใจเย็นลงแล้ว ผมก็ได้ไปจุดธูปที่ศาลเจ้าที่ และบอกให้ท่านคุ้มครอง ไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาได้ พอตกดึก เวลาในตอนนั้นก็4 ทุ่มกว่า ผมที่นั่งเล่นดูทีวีอยู่นั้น จู่ๆ ก็มีเสียงกดกริ่งที่หน้าบ้านดังขึ้น พอได้ยินเสียง ผมก็สะดุ้งขึ้นจากโซฟา และไปแง้มผ้าม่านแอบดู เพราะปกติจะไม่มีใครมาหาผมในเวลานี้เลย พอแง้มผ้าม่านและมองลงไป ก็เห็นว่า ผู้หญิงในชุดเจ้าสาวนั้น ยืนอยู่ที่หน้าบ้าน และกดกริ่งอยู่ซ้ำๆ ผมยืนเกรงไปทั้งตัว และทันใดนั้นเอง เธอก็จ้องมองขึ้นมาที่หน้าต่างชั้นสอง ราวกับรู้ว่าผมแอบมองอยู่ ผมรีบออกมาจากหน้าต่างทันที ปิดทีวีและรีบเข้าไปในห้องนอน เสียงกดกริ่งดังอยู่อย่างนั้น จนผมเผลอหลับไป พอรุ่งเช้า ผมก็ได้ออกไปทำงานตามปกติ แต่พอตอนที่กลับบ้านมา สิ่งที่ผมเห็นนั้นทำให้ผมรู้สึกกลัวมาก จนจิตตกไปเลย เพราะศาลที่บ้านของผมนั้นหักลงมาพังยับเยิน พอเดินไปดูใกล้ๆ ก็พบกับกิ่งไม้ของบ้านข้างๆทับอยู่ และทันทีที่ผมเข้าไปดูที่ศาล เพื่อนบ้านก็ได้เดินมาที่รั้วหน้าบ้าน เพื่อจะขอโทษผม เขาบอกว่า ในตอนบ่ายนั้น จู่ๆ ก็มีลมพัดมาจากไหนไม่รู้แรงมาก จนกิ่งไม้หักไปโดนศาล เขาจึงมาขอโทษ และจะซื้อศาลมาให้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ พอได้ยินแบบนั้น ผมก็รับคำขอโทษจากเพื่อนบ้าน และแยกย้ายกันเข้าบ้าน พอเข้ามาในบ้าน ผมก็มานั่งเครียดเลย เพราะผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันไม่ปกติเอาซะเลย แต่พอคิดไปคิดมา ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ผมจึงไปทำกับข้าว และกิจวัตรอื่นๆตามปกติ พอทำอะไรเสร็จ ปกติผมจะมานั่งดูทีวีที่ห้องนั่งเล่น แต่คืนนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยดี จึงเข้าห้องนอนไป ผมนอนเล่นไปจนเผลอหลับ ไม่รู้ว่านอนไปนานแค่ไหน จู่ๆ ตัวของผมก็แข็งเกร็งขยับไม่ได้ พอผมค่อยๆลืมตาขึ้นมา ก็เห็นว่า ผู้หญิงคนนั้นได้มายืนอยู่ที่ปลายเตียงแล้ว เธอมองมาที่ผม และยิ้มขึ้น รอยยิ้มนั้นมันดูสยดสยองมาก และทันใดนั้น เธอคนนั้นก็คลานขึ้นมาที่บนเตียง และค่อมร่างของผมไว้ เธอพยายามจูบผม ในตอนที่ปากของเธอมาโดนนั้น ความรู้สึกมันเย็นมาก พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่ตามมา ผมพยายามที่จะดิ้น แต่ร่างกายของผมก็ไม่ขยับ ราวกับถูกแช่แข็งเอาไว้เลย และในขณะที่หญิงสาวกำลังลวนลามผมอยู่นั้น ความรู้สึกอีกอย่างที่มีก็คือ ผมรู้สึกเหมือนจะขาดอากาศ และกำลังจะตาย ภาพทุกอย่างที่เห็นเริ่มมัวและมืดลง แต่ทันใดนั้นเอง ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดลง ผ้ายันที่ผมติดไว้ที่ประตู ก็มีแสงออกมาสว่างมาก และก่อนที่เธอคนนั้นจะหายไป เธอกระซิบที่ข้างหูของผมว่า คืนนี้ กูเอามึงไปไม่ได้ แต่คืนพรุ่งนี้ มึงไม่รอดแน่ พอพูดจบ เธอก็เอามือมาข่วนที่อกของผม และหายวับไปกับตา พอทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ร่างกายของผมก็ขยับได้ ผมลุกขึ้นนั่ง และดูที่หน้าอกของตัวเอง เลือดได้ไหลออกมาจากแผล เป็นรอยข่วนที่หน้าอกคล้ายมือคน ผมเห็นแบบนั้น ก็มั่นใจว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ความฝันแน่นอน ผมร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว และไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ คำถามหลายๆอย่างมันติดอยู่ที่หัว แต่ก่อนที่ผมจะว้าวุ่นไปมากกว่านั้น ผมก็ได้มองไปที่ยันผืนนั้น ที่ติดอยู่ตรงประตู และคิดขึ้นมาได้ ว่าผมได้ยันผืนนี้มาจากพระอาจารย์ พอคิดได้อย่างนั้น ผมก็ไม่รอช้า วิ่งไปเอายันผืนนั้นมาติดตัวไว้ และรีบขับรถออกไปหาพระอาจารย์ทันที ผมมาถึงวัดในตอนเช้า และรีบวิ่งไปหาพระอาจารย์ พอเข้าไป ผมก็พบกับพระอาจารย์ถาวร ที่นั่งรออยู่ก่อนแล้ว ผมรีบเข้าไปไหว้ และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ท่านฟัง พอท่านฟังจบ ท่านก็ได้จุดธูปขึ้น3 ดอก หน้าพระพุทธรูป และท่านก็ได้พูดขึ้น โยมมีกรรมร่วมกันมา ตั้งแต่ชาติก่อน เธอเฝ้ารอโยมมานานมาก และตอนนี้เธอก็ได้เจอโยมแล้ว แต่ไม่ต้องกลัวไปหรอก เดี๋ยวพระอาจารย์จะช่วยเอง พอตกเย็น พระอาจารย์ก็พาผมเข้าไปในโบสถ์ ที่กลางโบสถ์นั้น มีถังใส่น้ำไว้อยู่ พระอาจารย์ได้ให้ผมถือเครื่องราง และลงไปแช่ในถังน้ำมนต์ แล้วก็สอนบทสวด ให้ผมสวดไปจนถึงเช้าของอีกวัน ท่านบอกกับผมว่า คืนนี้ เธอจะมาหาผมอีก และจะมาเอาตัวผมไปอยู่ด้วย พระอาจารย์ได้พูดต่ออีกว่า ให้ผมนั่งอยู่ในถังน้ำมนต์ และท่องบทสวดไปเรื่อยๆ ห้ามออกมาจากถังนี้เด็ดขาด ถ้าผ่านคืนนี้ไปได้ ผู้หญิงคนนั้นก็จะทำอะไรผมไม่ได้อีก และก่อนที่พระอาจารย์จะเดินออกไป ท่านก็พูดขึ้นว่า พระอาจารย์แนะนำให้หลับตาจะดีกว่านะ มันอาจจะทำให้โยมกลัวน้อยลง พอพระอาจารย์พูดจบ ผมก็หลับตาลง และเริ่มสวดบทสวด ผมนั่งสวดมนต์ไปเรื่อยๆ จำไม่ได้ว่าสวดไปกี่จบแล้ว แต่จู่ๆ ก็มีลมพัดผ่านตัวผมไป และตามมาด้วยกลิ่นเหม็น ผมจำกลิ่นนี้ได้ในทันที และรู้ว่าเธอคงจากมาแล้ว สักพัก เสียงร้องไห้ก็ดังขึ้น และเธอก็พูดขึ้น มาอยู่ด้วยกันเถอะนะ เธอพูดอ้อนวอนต่างๆ นานา เพื่อให้ผมลุกขึ้นมาจากถัง แต่ผมก็ไม่สนใจ และท่องบทสวดต่อไป พอเธอเห็นว่าผมไม่สนใจ จากคำพูดอ้อนวอน ก็กลายเป็นคำด่า และเธอก็กรีดร้องเสียงดัง จากนั้นก็มีเสียงเหมือนมีของแข็งๆ มาทุบรอบๆ ด้วยความอยากรู้ ผมก็ได้หรี่ตาขึ้นดู และรีบปิดตาลงแทบจะทันที เพราะภาพที่ผมเห็นคือ เธอกำลังกรีดร้อง และเสียงทุบที่ผมได้ยินนั้น เป็นเสียงที่มาจากเธอนั้น เอาหัวทุบกับพื้นไปรอบๆ เสียงของเธอดังอยู่จนเกือบเช้า และก่อนที่เธอจะหายไป เธอก็ได้พูดกับผมว่า ต้องมีสักวันที่เราได้อยู่ด้วยกัน พอถึงตอนเช้า พระอาจารย์ก็ได้มาเรียกผม ให้ลุกขึ้นมาได้แล้ว และท่านก็บอกกับผมอีกว่า ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว เขาทำอะไรโยมไม่ได้อีกแล้ว และก็หมั่นทำบุญให้เขาด้วยนะ พอได้ยินแบบนั้น ผมก็โล่งใจ และกราบขอบคุณพระอาจารย์ไป ก่อนที่ผมจะกลับ ผมก็ได้ทำบุญให้เธอคนนั้น และกราบลาพระอาจารย์ หลังจากคืนนั้น ทุกอย่างกลับเป็นปกติ ผมไม่รู้สึกถึงอะไรอีก และด้วยความข้องใจของผม ผมก็ได้ไปตามหาเรื่องราวของหญิงคนนั้น และได้ความมาว่า เมื่อ 35 ปีที่แล้ว ได้มีงานแต่งจัดขึ้นที่โรงแรมแห่งนั้น แต่เจ้าบ่าวได้หนีหายไปพร้อมกับสินสอดที่หามาด้วยกัน พอเป็นแบบนั้น เธอจึงเสียใจมาก และขึ้นไปจบชีวิตที่ห้องชั้นบนสุดของโรงแรม และต่อมาชายที่เป็นเจ้าบ่าวของเธอก็พบเป็นศพ อยู่ในป่าหลังเขา ตำรวจสันนิษฐานว่า เจ้าบ่าวคนนั้นติดหนี้พนัน และโดนสั่งเก็บไป พอผมได้รู้เรื่องราว ผมก็รู้สึกสงสารเธอมาก และทำบุญให้เธอทุกครั้งที่มีโอกาส